สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ โดยลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองเข้าไปดูฟอร์มกอนซาโล อินาซิโอในเกมทีมชาตินัดล่าสุดคาดว่ายื่นซื้อแน่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ อันเดทอรายงานข่าวด่วนล่าสุดเกี่ยวกับดินการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอกองหลังตัวเก่ง จากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวกองหลังทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยด่วนที่สุดโดยคาดการณ์กันว่ากอนซาโล อินาซิโอนั้นจะเป็นนักเตะตัวเลือกหมายเลขหนึ่งที่ทางลิเวอร์พูลนั้นตั้งเป้าเอาไว้ ลัวว่าจะต้องคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยรายงานนี้มาจาก 90 มินสื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมาให้ข่าวว่าแม้ว่าในตอนนี้จะยังอยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่ทางด้านแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเขาอย่างเต็มที่ หลังจากมีรายงานแจ้งมาจากสื่อในประเทศโปรตุเกสระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการส่งทีมงานแมวมองของพวกเขาเข้าชมเกมการแข่งขันของทีมชาติโปรตุเกส ในเกมนัดล่าสุดที่ทีมชาติโปรตุเกสนั้นสามารถเอาชนะทีมชาติบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาไปได้อย่างท่วมท้น 5-0 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่าน แถมในเกมนัดนี้กอนซาโล อินาซิโลยังทำได้1แอสซิสต์ให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสพังประตูได้อีกด้วยซึ่งถือได้ว่ากองหลังรายนี้มีเซนในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและจากรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลนั้นได้ลงทะเบียนเพื่อเข้าสังเกตการผู้เล่นในทีมชาติโปรตุเกสในเกมนัดนี้ โดยคาดว่านักเตะที่ทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลเข้ามาดูฟอร์มการเล่นในนัดนี้ก็คือกอนซาโล อินาซิโลนั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นก็มีรายงานว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรเดียวที่ลงทะเบียนขอเข้าชมเกมนัดนี้ ในฐานะทีมงานแมวมองแต่ยังมีทีมงานแมวมองอีกหลายสโมสรที่เข้ามาชมเกมนัดนี้เพียงแต่ว่าไม่ได้ถูกเปิดเผยชื่อสโมสรต้นสังกัดออกมาให้ทุกคนได้ทราบนั่นเองโดยทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้ออกมายืนยันว่า สโมสรลิเวอร์นั้นคือหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของกอนซาโล อินาซิโลมาได้สักพักหนึ่งแล้ว และทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลนี้ ให้กับทางด้านของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน พิจารณาในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าดีลนี้อาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับลิเวอร์พูลนั่นเพราะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยากได้ตัวกอนซาโล อินาซิโลเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงถือได้ว่าช่วงตลาดหน้าหนาวนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับอนาคตของกอนซาโล อินาซิโลในครั้งนี้ สปอร์ตบิลยืนยันลิเวอร์กำลังสนใจที่จะเซ็นสัญญากับจามาล มูเซียล่าพร้อมเผยเหตุผลว่าทำไมดีลนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน อัปเดตรายงานข่าวที่น่าตื่นตะลึง และแทบไม่น่าเชื่อว่าลิเวอร์พูล กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของจามาล มูเซียล่านักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าของบาเยิร์นมิวนิกแต่เมื่อรายงานนี้เป็นรายงานที่ออกมาจากทางด้านของสปอร์ตบิลสื่อที่มีความน่าเชื่อถือระดับ tier หนึ่งของเยอรมันดังนั้นทางทีมงาน จึงขอนำเสนอข่าวนี้สักเล็กน้อยนะครับแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากมาก แต่ทางสปอร์ตบิลก็ยืนยันว่าดีลนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริง โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของสปอร์ตบิลได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวจามาล มูเซียล่ากองหน้าทีมชาติเยอรมนีในวัย 20 ปีรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ถ้ามีโอกาส หลังจากที่ในตอนนี้ตัวของจามาล มูเซียล่านั้น ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ในเวลานี้ โดยที่ผ่านมานั้นทางด้านของเจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้น ถือได้ว่าเป็นคนที่ชื่นชอบในฝีเท้าของจามาล มูเซียล่ามาเป็นเวลานานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เพราะบาเยิร์นมิวนิกนั้น ไม่มีทางขายนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดรายนี้ออกจากทีมไปแบบง่ายๆ โดยเด็ดขาด แต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของสปอร์ตบิลก็ได้อ้างถึงเหตุผลที่อาจทำให้ลิเวอร์พูล กำลังมีโอกาสในดีลนี้นั่น ก็คือนับตั้งแต่ที่โทมัส ทูเกิลเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นตัวของจามาล มูเซียล่าก็ไม่ได้รับการการันตีเป็นผู้เล่นตัวจริงอีกต่อไปแล้ว แถมที่ผ่านมานั้นตัวของเขาก็มักถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ตัวของจามาล มูเซียล่านั้นรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก และอาจจะกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกเพื่อหาโอกาสลงสนามที่มากยิ่งขึ้นกับต้นสังกัด ใหม่ และในตอนนี้เหล่าบรรดาสโมสรชั้นนำของยุโรปนั้นต่างก็ได้รับการแจ้งเตือน ถึงโอกาสที่จามาล มูเซียล่า อาจจะเลือกย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิก ในเร็วๆนี้ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของจามาล มูเซียล่ากับบาเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังอยู่ในช่วงอันตรายแล้ว โดยเชื่อได้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูล จะทำการยื่นข้อเสนอก้อนโตระดับที่มากกว่า 100 ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้เพราะลิเวอร์พูลนั้นตระหนักดีว่ากองหน้ารายนี้มีความสามารถที่เป็นพรสวรรค์ที่แทบไม่แตกต่างกับจูดเบลลิงแฮมดังนั้นตัวของนักเตะรายนี้ จึงกำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากว่ากำลังจะกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกไม่ได้ไปกว่าจูดเบลลิงแฮมในเวลานี้ และจากการที่ลิเวอร์พูลเคฟมีประสบการณ์ในการไม่ยอมคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม เข้าสู่ทีมทั้งที่มีโอกาสนั้น ซึ่งนั่นทำให้เชื่อ อาจได้ว่าในดีลการย้ายทีมของจามาล มูเซียล่านั้น ถ้าหากลิเวอร์พูล มีโอกาสแล้ว และก็พวกเขาจะไม่มีทางทำเรื่องผิดพลาดซ้ำสองอย่างแน่นอน เดอะเอเลที่ออกโรงแฉเองว่ากลุ่ม FSG คือผู้ขัดขวางไม่ให้ซื้อโรมิโอลาเวียมาร่วมทัพเพราะมีราคาแพงเกินไปและอยากให้หยอกชมัดเก้ไปหาซื้อนักเตะที่มีราคาถูกกว่านี้ อัปเดตรายงานข่าวที่น่าตื่นตะลึงเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังมีรายงานออกมาจากทางด้านของเดอะเอเลทิกสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือของเกาะอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นเจอเก้นคลอปและหยอกชมัดเก้นั้นอยากได้ตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมใจจะขาดแต่ก็เป็นทางได้ของกลุ่ม FSG ซึ่งเป็นเจ้าของทีม Liverpool นั้นได้ออกมาเบรกด้วยตัวเองว่าไม่ต้องการให้หยอกชมัดเก้ไปเจรจาเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ มาร่วมทีมอีกต่อไปแล้ว ทั้งที่ในความเป็นจริงนั้นถ้าหากว่าลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินตามที่ทางเซาแธมป์ตันต้องการแล้ว หลักก็ดินการย้ายทีมในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นอย่างง่ายดายและลิเวอร์พูลก็คงจะได้ตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมไปนานแล้วโดยเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นในช่วงแรกที่ตลาดซื้อขายเปิดทำการใหม่ๆนั้นลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นตกเป็นข่าวเชื่อโยงอย่างหนักกับดินการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียเป็นอย่างมาก และก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปให้กับทางเซาแธมป์ตันพิจารณาไปแล้ว 2-3 ครั้งด้วยกันแต่ก็เป็นการต่อองราคาที่มีการเพิ่มค่าตัวทีละเล็กทีละน้อยเท่านั้นจนสุดท้ายแล้วก็เป็นสโมสรเชลซีที่เข้ามาคว้าตัวโรมิโอลาเวียไปร่วมทัพด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์แถมในตอนเปิดตัวนั้น โรมิโอลาเวียก็ให้สัมภาษณ์ว่ามีความสุขมากๆกับการย้ายมาร่วมทีมเชลซีและเป็นสโมสรที่ตัวของเขานั้นอยากร่วมงานด้วยตั้งแต่แรกแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของเดอะแอธเลติกก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลลับด้วยตัวเองว่า ในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลนั้นสามารถคว้าตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมได้แบบง่ายๆถ้าหากพวกเขายอมทุ่มค่าตัวให้ตามที่ทางเซาแธมป์ตันนั้นต้องการ โดยในตอนนั้นค่าตัวของโรมิโอลาเวียนั้น มีราคาอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์แต่ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม FSG ที่ออกมาเบรกการย้ายทีมในครั้งเพราะไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าตัวที่มีราคาแพงสำหรับดินนี้และต้องการให้ทางหยอกชมัดเก้ถอนตัวออกมาจากดินนี้ในทันทีและให้ไปหานักเตะรายใหม่ ที่มีฝีเท้าใกล้เคียงกับโรมิโอลาเวียแต่มีราคาที่ถูกกว่าเข้าสู่ทีมจนสุดท้ายแล้ว ทางด้านของหยอกชมัดเก้ก็ไปคว้าตัววาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมได้ในราคาเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้นใช่เรื่องดังกล่าวนี้มันไม่เคยถูกเปิดเผยออกมาจากสื่อไหนทั้งนั้นและในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูล ควรที่จะได้ตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมด้วยซ้ำเพราะในตอนนั้นดูเหมือนว่าทางด้านของโรมิโอลาเวียนั้น ก็มีความต้องการที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในเมื่อดินนี้ลิเวอร์พูลถูกเบรกโดยกลุ่ม FSG ที่ออกคำสั่งด้วยตัวเอง ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงได้ทำการถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ ในที่สุด และตอนนั้นก็มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากที่สุดเสียดายกับดีลนี้เพราะลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายกลับถอนตัวออกมาจากดีลนี้แบบดื้อๆซะอย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้ทราบกันเสียทีนะครับว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่ได้ตัวโรมิโอลาเวียมาร่วมทัพแถมยังต่อราคาแล้ว ต่อราคาอีกที่แท้ก็มีที่มาถ้าไปแบบนี้นี่เองนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ